ลัคนาราศีพิจิกนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่เท่าไหร่ล่ะวันจันทร์ที่18กรกฎาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่24กรกฎาคม ก็คงจะต้องบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกไว้ตรงนี้นะครับว่าในสัปดาห์หน้านั้น เป็นสัปดาห์ที่คุณจะต้องให้ความสำคัญกับงานมากๆทีเดียว ด้วยอิทธิพลของดวงดาวและรอบวงโคจรของดวงดาวในสัปดาห์หน้าเหมือนกับมันมีงานบางอย่าง นะครับเร่งเข้ามานะครับทำให้เราต้องทำให้มันเสร็จทันเวลา แต่มันก็จะเป็นผลดีกับเราเพราะว่าดาวการงานนั้นมันไปอยู่กับดาวเจ้าเรือนลาภะ หรือเรียกง่ายๆว่าเจ้าเรือนลาภ งานเสร็จก็ได้ลาภงานเสร็จก็ได้เงินหรือจะมีโชคดีในสิ่งเหล่านี้แหละนะครับที่ซินแสหมิงได้อธิบายให้ฟังไปแล้ว ดาวพฤหัสยังคงอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับตำแหน่งตีโกณถึงลัคนาก็ดาวพฤหัสยังทำหน้าที่ของมันในเรื่องการเงินก็ทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ถือได้ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมี ดวงที่ มีเงินมีทองใช้เสมอในสัปดาห์หน้านี้นะ วันจันทร์อาจจะมีเรื่องราวจุกจิกหงุดหงิดในเรื่องของการเงินนิดนึงนะครับ วันอังคารแฮปปี้สบายใจขึ้น ติดต่อกับเพศตรงข้ามจะได้รับการสนับสนุนดีในวันอังคาร วันพุธการเงินก็ขยับดีขึ้นหรืออาจจะมีได้เงินเบี้ยบ้ายรายทางอะไรเล็กๆน้อยๆเข้ามานะ พฤหัสศุกร์การงานขยับดีมากมีความสำเร็จได้รับความสำเร็จงานที่ทำจะได้รับผลตอบแทนที่ดี วันเสาร์ นะครับวันเสาร์ระวังข้าวของแตกหักสูญหายหรือว่าเป็นวันที่ เราเองจะหงุดหงิดอยู่พอสมควรนะแล้วก็วันอาทิตย์การงานขยับดีมากมีความสำเร็จดีหรือแผนอะไรที่แผนในวันอาทิตย์ที่จะไปทำต่อในสัปดาห์หน้าก็ล้วนแล้วแต่ นำมาซึ่งผลดีเป็นที่น่าพึงพอใจมีความสำเร็จดีนะครับ สีที่จะนำโชคให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นก็มีอยู่2สีด้วยกันหลักๆตรงนี้หนึ่งนั่นก็คือสีแดงนะที่จะนำพาซึ่งโชคดีมาให้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสีออกสีส้มหรือสีแสดนะครับ คงต้องบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในสัปดาห์หน้าระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดนึง นะครับอาจจะต้องมีเรื่องหามดหาหมอก็ได้ในสัปดาห์หน้านี้ ส่วนในเรื่องความรักคนรักคู่ครองของคุณก็ยังรักกันดีอยู่ดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปอยู่ในเรือนคู่ธาตุเพียงแต่ว่ามันไปอยู่ในเรือนมรณะอาจจะไม่ได้เจอไม่ค่อยได้เจอกันอาจจะต่างฝ่ายต่างยุ่งหรือใครคนใดคนหนึ่งยุ่งเรื่องงานทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันก็ได้ แต่ความรักถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี โชคดีนะครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล